สวัสดีค่ะ พบกับย่าต้อยทำได้ by pp นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของย่าต้อยค่ะ วันนี้ย่าต้อยพาเพื่อนๆมาดู เหตุการณ์ของการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสหกรณ์ออมทรัพย์บริษัท ทีโอที จำกัดนะคะ ให้มาดูว่าการประชุมที่มีคนรวมกันอยู่หลายๆคน ซึ่งเขาเรียกว่ามันมีความเสี่ยงต่อการแพร่โรค เขากำหนดให้เราจัดยังไงนะคะ เราจัดห้องประชุมยังไงกำหนดให้มีคนยังไงนะคะย่าต้อยก็จะให้ดูภาพไปด้วย เพราะว่าถ้าไม่เอาคลิปตรงนี้มาลงแล้วเนี่ยวันนี้กลับไปถึงบ้านย่าต้อยก็คงไม่มีเวลาที่จะทำคลิปและคงไม่มีการบ้านส่งอาจารย์แน่ๆค่ะ ขออนุญาตให้เพื่อนๆมาดูนะคะ ว่าเหตุการณ์ของการประชุมในสถานการณ์การคุมเข้ม เขาทำกันยังไงนะคะ สหกรณ์ออมทรัพย์บริษัท ทีโอที จำกัดเนี่ยของเราเนี่ยมีสมาชิกทั่วประเทศเนี่ย10,000 ประมาณ 17,000 กว่าคนนะคะ การประชุมครั้งหนึ่งก็จะมีสมาชิกเข้าร่วมประมาณ 800 ถึง 1,000 คนทุกๆปีนะคะ เพราะมาจากทั่วประเทศ เราก็จะเวียนกันไปว่าแต่ละปีจะไปประชุมอยู่ที่ จังหวัดไหนค่ะ ปีนี้มาตกอยู่ที่กรุงเทพนะคะ พอมัน การประชุมใหญ่ของเราจะตรงกับเดือนกุมภาพันธ์ของทุกๆปีค่ะ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บความลำบากใจของคณะกรรมการก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น เราก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยว่ามันสามารถจัดได้หรือเปล่า พอมันพอจะคลี่คลายลงได้ก็ขออนุญาตไปทางองค์กร ว่าจัดได้ไหมองค์กรก็อนุมัติให้จัด แล้วก็ไปขอกับกรมอนามัย ก็ให้จัดอยู่ภายใต้ จำนวนผู้เข้าร่วมประชุมภายในห้องต้องไม่เกิน200คน แต่จวนจะถึงเวลาประชุมอยู่แล้วค่ะ ก็มีหนังสือจากกรุงเทพมหานครมีประกาศ ฉบับวันที่ 18อะค่ะ ลงวันที่ 30 มกราคม 2564 เนี่ยแหละค่ะ กำหนดให้การจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรคเช่นโดยจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม ไม่เกิน 100 คน ทีนี้ก็เป็นเรื่องเลย เพราะเดิมเนี่ยอนุญาตให้จัด 200แล้วก็มาประกาศทีหลังว่าให้ลดเหลือ 100 200 ก็เป็นการลำบากอยู่แล้ว เพราะจาก 800 ถึง 1,000 เหลือ 200 ทีนี้ ลดลงไปอีกครึ่งหนึ่งเหลือ 100 คน จำนวนของเจ้าหน้าที่ รวมกรรมการ ก็ประมาณ 30 คนละ เพราะฉะนั้นสมาชิกที่จะเข้าร่วมประชุม ก็ได้แค่ประมาณ 70 คนเท่านั้น แล้ว100คนที่อยู่ในห้องเนี่ยออกไปไหนไม่ได้เลยถ้ามีการออกไปไหนก็ต้องมีคนเข้ามานั่งแทนให้เต็ม เพราะว่ายังไงก็มีคนมาลงทะเบียนเกิน100อยู่แล้วก็ต้องนั่งอยู่นอกห้องโดยที่ว่าเราก็จะจัดให้เป็นการ ไลฟ์สดให้ชม ผ่าน โทรศัพท์มือถือนะคะอยู่นอกห้องก็จัด เก้าอี้ให้นั่งเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้น แล้วเราก็หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกก็จะ ให้เพื่อนๆเข้าไปดูว่าเหตุการณ์ในห้องประชุมเนี่ยเขาจัด เก้าอี้นั่งเนี่ยห่างกันประมาณไหนหรืออยู่ใน ที่ประชุมก็ต้องติดแมสหมด การที่เราไม่สามารถที่จะเลื่อน ประชุมใหญ่ออกไป ให้มัน ให้สถานการณ์คุมเข้มนี้ผ่านไปก่อนหรือมันไม่สามารถทำได้เพราะว่ากรรมการเห็นประโยชน์ของสมาชิก เป็นสำคัญค่ะเพราะว่าการประชุมใหญ่สามัญประจำปีก็จะมีเงินปันผลและเงินเฉลี่ยคืนของสมาชิก ออกในวันประชุม ถ้าเราเลื่อนไปความเดือดร้อนก็จะตกอยู่กับ สมาชิกที่ไม่ได้รับเงินปันผล เพราะว่า1ปีเนี่ยเขาก็รอมาตลอดเพื่อที่จะได้รับเงินปันผลในวันนี้เพราะฉะนั้นการตัดสินใจในการ ยังจัดให้มีการดำเนินการประชุม ก็ ต้องบอก ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ตัดสินใจให้มีการประชุมในวันนี้และการประชุมก็ผ่านพ้นไปด้วยดีคือ รวบรัดตัดความไม่ให้ยืดเยื้อ ก็ เสร็จจากการประชุมก็ประมาณ 11 โมงนะคะ ไม่มีการเลี้ยงอาหาร ก็จะจัดเป็น ใส่ถุงพอประชุมเสร็จทุกคนก็จะรับ อาหารกลับไปทานที่บ้าน และอนุญาตพาทุกคนไปดูเหตุการณ์นะคะ ค่ะ เก้าอี้หน้าห้องประชุมจัดห่างกัน 1 เมตรเพื่อให้สมาชิกได้นั่งรอก่อนที่จะลงทะเบียน สมาชิกเริ่มเข้าแถวที่จะลงทะเบียน ภายในห้องประชุมจะเปิดเพลงมาร์ชของสหกรณ์ให้สมาชิกฟังก่อนประชุม ดูช่องไฟการจัดโต๊ะเก้าอี้ของสมาชิกจะห่างกันมากนะคะ
ก็รบกวนนะครับ เราจะวางไว้ที่หน้าห้องท่านหยิบ
ขอบคุณมาก
ตอนนี้เปิดประชุมแล้วนะคะ
ครับ เรื่องแรกที่จะคุยก็ เป็นเรื่องที่ประธานแจ้งให้ทราบนะครับ ก็เอาเรื่องดีก่อนนะครับ คือทาง กรม ส่งเสริมนะครับสำนักงานชุดที่2เนี่ย
ค่ะ การประชุมใหญ่สามัญประจำปีจบลงด้วยความเรียบร้อยนะคะ ก็จะขออนุญาต กลับเหมือนกัน ได้อาหารกลับบ้านไปทานที่บ้านค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบใจ ถูกใจย่าต้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ย่าต้อยด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนชมคลิปของย่าต้อยให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา ค่ะฝากคอมเมนต์ให้ย่าต้อยได้อ่านด้วยนะคะจะได้ตอบคอมเมนต์ให้เพื่อนๆแล้วก็กลับไปเยี่ยมทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ